สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะพี่แป๋วนะคะจะมาทำการต้มนะคะหรือว่าลวกนะคะเป็น cauliflower นะคะก็คือดอกกระหล่ำนะคะเพื่อนๆเราก็ได้มาหัวใหญ่เลยค่ะแล้วเราก็เตรียมนะคะลงไปในหม้อนะคะเราก็ตัดเนี่ยนะคะการกินแบบนี้นะตัว cauliflower นะคะเป็นตัวที่ให้คุณประโยชน์กับร่างกายมากเลยนะคะแล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลแล้วก็ไม่ทำให้อ้วนด้วยนะคะเราก็จะรับประทานโดยการต้มนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะ เราจะทำการหั่นแบบยาวเลยนะคะพี่จะหั่นให้ดู การหั่นก็นะคะทำแบบนี้นะคะแล้วก็หั่นไปเลยนะคะ ตามที่เราอยากจะได้นะคะ นี่ค่ะ ทานอร่อยนะคะสำหรับคนที่ต้องการลดความอ้วนนะคะแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเติมน้ำนะคะ ใส่เกลือนะนี่นะคะก็หนึ่งชุดมาเลยนะคะ อันนี้ค่อนข้างเยอะเลยล่ะเพราะว่าที่บ้านเราทานกันเยอะนะคะนี่นะคะเพื่อนๆหั่นออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ เขาจะมีลักษณะที่ออกมาเป็นดอกบานสวยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราก็ใช้น้ำใส่เกลือนิดนึงถ้าไม่ใส่เกลือก็ ใช้น้ำปกตินะคะต้มได้นะคะเนี่ยนะคะ ที่บ้านก็จะทานกันค่ะสวยมากเลยค่ะ หนึ่งลูกนี่หนึ่งหัวนี่ได้เยอะมากนะคะ หั่นตามที่เราชอบเลยนะคะว่าเราอยากได้ขนาดใหญ่เล็กขนาดไหนนะคะ เยอะมากๆพี่ก็จะหั่นไว้เนี่ยค่ะเราก็หั่นมาแบบนี้ เอาตามที่เราชอบนะคะ อันสุดท้ายแล้วจ้า หัวหนึ่งได้เยอะมากๆเลยนะคะเก็บไว้ทานนะคะต้มไว้เลยค่ะแล้วก็เวลาหิวก็เอามาทานเป็น snack ได้นะคะหรือว่าทานเป็นสลัดได้นะคะ นี่นะคะเห็นไหม เราจะได้มาแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่น้ำนะคะ ลวกนะคะ ใช้น้ำ จากขวดหรือว่าน้ำกรองที่เรามีนะคะที่บ้านพี่ก็มีเป็นน้ำกรองนะคะเราซื้อมาติดตั้งไว้นะคะเป็นน้ำกรองสะอาดนะคะ ก็ใส่ไปเลยค่ะตามที่เราต้องการนะคะเพื่อนๆแล้วก็เราใส่เกลือสักนิดนึงนะคะใช้ใช้ ใช้เป็นเกลือสีชมพูนะคะเราก็จะลวกหรือต้มไว้อยู่ที่ประมาณจนกว่าเขาจะสุกอะค่ะจนกว่าเขาจะแบบดูสุกก็ถ้าชอบให้อ่าเขาเรียกอะไรอะ ถ้าชอบแบบไม่ต้องกรอบมากก็ต้มไปประมาณจนกว่าเขาจะนิ่มนะคะแต่ถ้าชอบแบบนิ่มๆก็ใช้แบบเป็นนิ่มๆไปเลยนะคะเนี่ยค่ะใช้น้ำเขาเดี๋ยวเขาจะลอยตัวออกมานะคะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะ เราก็ล้างมือให้สะอาดแล้วก็มาทำความสะอาดแล้วก็ล้างอันนี้ก็คือเดี๋ยวจะเอาไปต้มเลยนะคะ เพราะว่า cauliflower จะค่อนข้างที่สะอาด แล้วก็เรามีการล้างไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็ต่อตากแห้งไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เอาให้น้ำท่วมๆนะคะ ให้น้ำท่วมๆตัวเขาเลยค่ะ นี่เป็นน้ำสะอาดนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นน้ำสะอาดนะคะ ถ้าที่บ้านใครไม่มีน้ำกรองหรือว่าหม้อต้มอะไรเงี้ยนะคะ ก็ใช้เป็นน้ำขวดได้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวเอาไป ไปแช่ต้มได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาจะลอยตัวประมาณนี้นะ ปิดนะคะ ค่ะ ตอนนี้มาขึ้นบนเตาแล้วนะคะ เราก็เปิดไฟไว้ที่ประมาณสัก ครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะ หรือว่าประมาณเกินครึ่งนิดนึงก็คือมีเดียมเลขหกก็ได้ค่ะ แล้วก็ต้มไว้ประมาณนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็รอให้เขาดีนะคะ พี่ก็จะเติมเกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ ปกติจริงๆไม่น่าจะไม่ต้องเติมก็ได้แล้วแต่คนที่จะชอบนะคะ แต่พี่ก็จะเติมเกลือสีชมพูนะคะ เกลือสีชมพูลงไปนิดเดียวค่ะ เพราะว่าเกลือมีลักษณะของความเค็มอยู่แล้วเนี่ยค่ะ เกลือก็จะมีความเค็มอยู่แล้ว คุณก็กะเอานะคะว่าประมาณไหนนะคะ ใส่ลงไป พี่ก็ใส่ไปนิดเดียวค่ะ เพื่อให้มันมีแค่รสชาตินะคะ แต่ไม่ให้เค็มมากนะคะ เพราะว่าถ้าเค็มมากมันก็จะเข้าไปในตัวเนื้อนะคะเพื่อนๆ กะเอาเลยค่ะ อือฮึ แล้วก็เดี๋ยวเรามารอนะคะ ต้มอยู่ที่ประมาณสัก อ่า สิบนาที เดี๋ยวพี่จะต้ม เพราะว่าความร้อนของเราเราไว้อยู่ที่ประมาณมีเดียมนะคะ ก็คือมีเดียมกลางๆนะ เดี๋ยวพี่จะต้มไว้ตั้งเวลาไว้ประมาณสักสิบห้านาที สิบนาทีนะคะ ตั้งไว้ ที่สิบนาทีนะคะ สิบนาทีก่อนนะคะ ตอนแรกแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คอีกทีนึงว่าเขาโอเคไหมนะคะ แล้วเรามาเช็คกันนะคะ ทำแบบนี้ค่ะ เป็นอาหารที่สำหรับลดความอ้วนได้เลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ระหว่างที่เรารอนะคะ ระหว่างที่รอ cauliflower นะคะ คือดอกกระหล่ำสุกนะคะ เราก็ไปต่อโดยการที่เราจะจะไปตัดตัว อ่า ตัวบรอกโคลีเก็บไว้นะคะ แต่ว่าเราอาจจะแบ่งไว้ครึ่งหนึ่งนะคะ มาต้มและอีกครึ่งหนึ่งเก็บไว้เป็นสดก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็มาหั่นบรอกโคลีต่อเลยนะคะ บรอกโคลีก็เป็นหัวใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ กินได้หมดเลยนะคะ เราตัดส่วนอื่นออกไป แล้วเราก็เอามาตัดนะคะ เรามาต้มนะคะ เอาไปผัดทอดกับกุ้งหรืออะไรก็ได้นะคะ งั้นเดี๋ยวพี่จะทำการ ตัดก่อนเลยนะคะ อันดับแรกเราต้องล้างน้ำให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ล้างช่อล้างอะไรให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาตัดแล้วเราก็เอามาลวกน้ำอีกทีหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็เอาไปต้มก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะทำการหั่นบรอกโคลีกันนะคะ เอาก้นออกไปก่อน เพราะว่าก้นตรงนี้จะแข็งมาก เราไม่ทานนะคะเพื่อนๆ ก็ทิ้งไปก่อนเลยนะคะ ใบถ้าเราจะทานก็ได้นะคะ อันนี้พี่จะตัดครึ่งหนึ่งก่อนเลยนะคะ ตัดครึ่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็เอามาทานได้นะคะ พวกนี้เนี่ยเก็บไว้ทานได้ เอาไปต้มไปลวกได้เลยนะคะ หั่นออกมานะคะแบบนี้ อือหือ แล้วเราก็หั่นเป็นเล็กๆก็ได้ค่ะ แบบนี้ก็ได้นะคะ ครึ่งหนึ่ง แล้วก็เอาไปต้มได้ค่ะ เห็นไหมสดมากเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม เห็นว่ามันเป็นสดเนาะ อือหือ นี่ค่ะ หั่นครึ่งนะคะ เพราะว่าก้านเขาหนานะ อันนี้ก้านเขาอร่อยนะคะ เราก็มาตัดอย่างนี้นะคะ อือหือ เนี่ยค่ะ ใหญ่มากเลย เราก็หั่นครึ่งนะเพื่อนๆ โอเคค่ะ หั่นครึ่งนะคะ แล้วก็ อู้ เห็นไหมคะ เขาใหญ่มากเลยนะเนี่ย ได้ตั้งเยอะเนี่ย เอาไปต้มกินนะคะ พวกนี้เป็นคุณประโยชน์ทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อน ทุกคนดูนะคะ เห็นไหมเนี่ย แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ จะหัวใหญ่ขนาดไหนแบ่งครึ่งก็ได้นะคะ หรือว่าหัวแบบนี้ก็ได้นะคะ พี่ก็จะชอบแบ่งครึ่งแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ระหว่างที่เรารอเนาะ เห็นไหม บรอกโคลีที่นี่จะเป็นชิ้นใหญ่ค่ะ ค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าต้องดูนะคะ บาง บางอันก็จะเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไร ไม่ใหญ่มากนะคะ เล็กๆก็มี แต่เผอิญว่าวันนี้ได้หัวใหญ่มา นี่นะคะ เห็นไหม วิธีการทำนะคะ แบบนี้เลยที่เราชอบ แล้วก็เราก็ทำแบบเนี้ยนะคะ ชอบชิ้นใหญ่ก็ทำชิ้นใหญ่ค่ะ เอาไปผัดกุ้งผัดอะไรได้หมดเลยนะคะ เห็นไหม หั่นครึ่งมาได้ตั้งเยอะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นอันยาว หั่นครึ่งได้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ที่บ้านก็จะชอบกินบรอกโคลี บรอกโคลีนี่เป็นเรื่องในเรื่องของการขับถ่ายด้วยนะคะ ลวกแล้วก็กินใช้ในการขับถ่าย ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายระบายท้อง กินผัดกุ้งก็อร่อยเนาะ อือหือ อย่างนี้แหละค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ นี่ก็หั่นเห็นไหมคุณประโยชน์มากมายค่ะ หั่นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ไปล้างอีกรอบหนึ่งนะคะ หั่นครึ่งนะคะ หัวหนึ่งก็ได้เยอะมากเลยค่ะ นี่ขอครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าค่อนข้างใหญ่อยู่นะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็เอาไปบดได้นะคะ แล้วก็ไปทำน้ำคั้นกากได้นะเนี่ย บรอกโคลีเนี่ยค่ะ มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าใหญ่ไปเราก็ตัดครึ่งหนึ่งได้นะคะ เห็นไหม แบบนี้ หรือตัดอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เนี่ยเอาไปผัดทอดนะคะ แล้วยิ่งถ้าเอาไปทอดกินก็อร่อย แต่ว่าถ้าเราลดความอ้วนนะคะ เราก็จะไม่ทอดนะคะ นี่นะคะ เราก็มาล้างทำความสะอาดนะคะเพื่อนๆ ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปต้มนะคะ แล้วเดี๋ยวอีกอันนึงพี่จะไปต้มใน เอาจะไปทำในย่างในหม้อไร้ควันนะคะ ล้างเสร็จนะคะ เราก็เก็บไว้นะคะ แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปต้มกัน แล้วก็ทำในหม้อไร้ควันด้วยค่ะ ค่ะตอนนี้ก็
As part of America's Global Black Ops.
คือเสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปต้มน้ำเย็นนะคะ
Also, Secretary of the population in the world.
Today, seventy percent of Afghans have suffered on just a dollar a day. A terrible toll for which the U S owes heavy reparations. And U S politicians who lied to continue the war, including Biden.
It samples molecules from inside the cell and presents them on the outside where immune cells can take a look.
อันนี้คือเสร็จ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ เก็บใส่ในกล่อง เลยนะคะ กล่องก็จะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ
And that's exactly what these
นี่ค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็เอา กล่องมาใส่นะคะเพื่อนๆ
Brown, not
นี่นะคะเปิดกล่อง
Too surprising.
เลยนะคะ
When's the last time you had a brown Skittle?
แล้วเราก็ใส่ไป เลยนะคะ ก็เก็บไว้ทานได้เลยนะคะ
So, it's brown.
ใช้มือเลยนะคะ ไม่ต้องกลัว
The fact that brown does not appear in the rainbow tells us that there is no such thing as brown light.
เพราะเราล้างมือเรียบร้อยแล้ว นะคะ มันก็จะมีความ นุ่มแล้วก็ เนี่ยนะคะเห็นไหม
Don't believe me?
สวยมากเลยค่ะ
Well, I don't blame you. The screen you're looking at is showing you brown with light.
เวลาเรา หิวเราก็ เอามา ทานได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็น ตัวที่ช่วยลดความอ้วน
So how can there be no such thing as brown light
อย่างดีเลยนะ คะ อร่อย ด้วยนะคะแล้วก็ลดความอ้วน
in your eye?
ด้วยนะคะ
Well, in fact, this isn't brown. It's orange with contact.
เนี่ยค่ะ สวยมากๆเลย
Let's play around with some R G B lights, shall we?
ค่ะสีสวย นวลนะ คะ
I've gone with some L E D tape lights this time because I have all their specs control over them.
แล้วก็ ใส่ แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นเลยค่ะเพื่อนๆ
So, quick refresher, the colors red, green, and blue work together to create virtually all colors of light because they roughly correspond to the long, medium, and short cone cells in your eyes.
แล้วในส่วน ที่เป็นของ บรอกโคลีเราก็ ยังไม่ได้ทำใช่ไหมเราก็ เอาไปใส่ใน กล่องได้เลยนะคะคอนเทนเนอร์เนี่ยแหละค่ะ ใส่ไว้นะคะ เห็นไหม
Mix the ratios up between these three colors, and you can trace the bird into the
แล้วเราก็ ปิดฝาค่ะ เห็นไหมคะสวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ
ceiling just without any color at all. Red alone?
แล้วก็ปิดฝา
Well, it isn't red.
นะคะ
As we add green, it shifts to orange, then yellow.
เอาไป แช่ตู้เย็นนะคะ
Now, as we take away the red, it becomes a yellow-green, and finally it's solidly
แบบนี้ เห็นไหม นี่นะคะ แบบนี้ นะคะสวยงามมากๆเลยค่ะ
green.
นี่นะคะ เห็น ไหม
Then we add blue, and now it's shifting towards the blue-green
หนึ่ง กล่องนะคะ สวยงามนะคะ ยังไงก็
as green.
ถ้าเพื่อนๆ ชอบไงก็กด subscribe
The colors start taking away the green and heads into solid blue territory.
กดไลค์ กด แชร์นะคะขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนะ
Start to add reds racing
คะสวัสดีค่ะถ้าไม่
and push harder,
อยากอ้วน
keep going, and we get a bunch of
ก็ลองทำนะคะ
Finally, as we take the blue away, we start back at red.
อาหารว่างและ อาหารหลัก ของเราได้เลยนะคะ โอเค ไปแล้วค่ะสวัสดี
The only thing we've been messing with here is the hue.
ค่ะ